รู้ก่อนรวยก่อน เพื่อนๆคะเรื่องการเงินนะคะถ้าเรารู้ก่อนนะคะเราก็มีโอกาสรวยก่อนนะคะก็คือการที่เราอาจจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งมากหรือน้อยก็แล้วแต่แต่ว่าเราต้องนำไปลงทุนนะคะ แต่สิ่งที่ประหลาดใจมากเลยนะคะสำหรับสิ่งที่เราเจอความเป็นจริงที่เราเจอก็คือว่าเราเรียนมา 19 ปีค่ะเพื่อนๆแต่ว่าไม่มีสถาบันไหนหรือว่าไม่มี มหาลัยไหนที่เขาเปิดสอนเลยว่าเงินที่เราเก็บได้นั้นน่ะเราจะต้องนำไปลงทุนอะไรบ้างนะคะก็แทบจะไม่มีใครสอนเรายกเว้นว่าเราจะไปศึกษา หาความรู้จากแหล่งต่างๆนะคะหรือได้เห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะเราถึงจะมารู้ว่าอ๋อรู้งี้เราทำตั้งนานแล้วนะคะเห็นไหมคะถ้ารู้ก่อนแล้วเราลงทุนก่อนมีโอกาสรวยก่อนค่ะเพื่อนๆเพราะว่าการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ยิ่งถ้าเป็นการลงทุนแบบ VI นะคะแบบระยะยาวนะคะยิ่งลงทุนหลายปีมากเท่าไหร่นะคะเงินก็จะทบไปเรื่อยๆก็จะมีโอกาสที่จะรวยมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆคะแต่เราก็โชคดีค่ะที่ได้มาดูคลิปนี้นะคะก็ ถ้า เรายังมีเวลาเหลืออยู่นะคะอีกหลายปีกว่าที่เราจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือกว่าที่เราจะเกษียณอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นบางคนก็เหลือ20 ปี 30 ปีบางคนก็เหลือ15 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่แต่ว่า เริ่มวันนี้นะคะดีกว่าที่เราจะไปรู้ช้ากว่านี้ค่ะฉะนั้นย้ำนะคะรู้ก่อนรวยก่อนค่ะเก็บเงินแล้วมาลงทุนกันนะคะถ้าชอบการลงทุนในหุ้นนะคะแล้วก็ชอบเมซี่อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามด้วยนะคะ
We be like Tom and Jerry, let's go round and round.